พี่เกดคะ การครอบวิมานเนี่ย ถ้าเราครอบไปหนึ่งครั้งอยู่ได้นานไหมคะ หรือเราควรจะต้องครอบวิมานบ่อยๆ แบบไหนดีกว่ากันนะคะ อ๋อ เป็นคำถามที่ แชร์จากประสบการณ์แล้วกันนะคะ เรื่องของระยะความยาวนานว่าครอบไปหนึ่งครั้งอยู่ได้นานแค่ไหนเนี่ย พี่เกดไม่สามารถตอบได้จริงๆค่ะ เพราะส่วนตัวแล้วนะคะ จะเป็นคนที่ค่อนข้างครอบวิมานให้ตัวเองอยู่บ่อยๆ นึกปุ๊บก็หลวงปู่คะมาอยู่กับลูกครอบวิมานให้หน่อย จะนั่งรถออกไปเนี่ยก็แบบหลวงปู่คะเดินทางไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ครอบวิมานให้รถ นึกเป็นภาพหลวงปู่นะคะ มี มีหลวงปู่นั่งอยู่ในรถกับเราด้วย แล้วก็มีวิ- วิมาน วิมานเนี่ยก็คือนึกเป็นเหมือนวิหารที่วิจิตรการตานะคะ แล้วก็แบบครอบมาที่รถของพี่เกด หรือว่าการครอบวิมานให้กับตัวเองส่วนใหญ่บางทีก็จะนึกเป็นแสงเนี่ยค่ะ มาปกคลุมตัวเองแสงสีขาวๆ คือจินตนาการล้วนๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วหรือควรจะต้องครอบบ่อยๆ ส่วนตัวพี่เกดไม่รู้ว่าแบบไหนจะดีกว่ากันหรืออยู่ได้นานหรือเปล่านะคะ แต่จะเป็นคนที่ ฝึกจิตให้เคยชินวนเวียนกับการบันทึกบุญเนี่ยแหละค่ะ ฉะนั้นการจะบันทึกบุญเนี่ยคือทำอะไร สวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญนะคะ แล้วก็พิจารณาขั้วอารมณ์ตัวเอง คราวนี้ในตัวแผ่เนี่ยค่ะ คือพี่เกดก็น้อมนะคะกำลังของหลวงปู่ครอบวิมานคืออะไร คือน้อมกำลังของหลวงปู่ แล้วนึกจินตนาการว่ามีครอบแก้ววิมาน แล้วตัวเองทรงเครื่องจักรพรรดิการครอบบ่อยๆตรงนี้นะคะ หรือนึกจินตนาการบ่อยๆตรงนี้ ข้อดีที่มันเกิดขึ้นกับตัวพี่เกดนะคะ เหมือนห้วงความคิดของพี่เกด ห้วงมโนของพี่เกดค่ะ มันมัวแต่โฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของตัวเองว่า เอ๊ะ จะเอาแสงบุญมาสร้างวิมานให้ตัวเองไงนะ จินตนาการของพี่เกดเนี่ยมันโฟกัสอยู่กับการนึกถึงครูบาอาจารย์ นึกถึงคุณงามความดี วางอารมณ์ให้มันดี เพราะฉะนั้นเนี่ย ใจพี่เกดมันก็จะไม่ได้วอกแวกออกไปวุ่นวายวุ่นวือกับเรื่องอะไรง่ายๆนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย การครอบวิมานมันจะอยู่ได้นานไหมพี่เกดไม่รู้ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยใช้เทคนิคการครอบบ่อยๆ นึกบ่อยๆนึกถึงสิ่งใดสิ่งนั้นก็มาที่เรา อันเนี้ยหลวงตาจะสอนอยู่บ่อยๆ เพราะฉะนั้นพี่เกดนึกถึงหลวงปู่ นึกถึงคลื่นบารมีรวมของหลวงปู่ที่หลวงปู่กับหลวงตาเนี่ยจะไปรวมความดีทั้งหมดทั้งมวลที่เคยเกิดขึ้นในสามแดนโลกธาตุนะคะ ไว้ที่ท่านแล้วก็ส่งมาที่ตัวพี่เกด เพราะฉะนั้นการนึกบ่อยๆ ก็คือพี่เกดนึกน้อมเอาพลังงานดีๆมาครอบตัวเองบ่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย การทำงานของวิมานแก้วของพี่เกดมันก็จะมีอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆ และจิตใจของพี่เกดมันก็วนเวียนอยู่กับการนึกคิดในเรื่องที่เป็นจินตนาการในเชิงบวกบวกนะคะ ที่จะเสริมกำลังใจให้กับตัวเองว่าแบบ เออ ฉันมีวิมานแก้วแล้ว เดี๋ยวชีวิตวันนี้คงเฮง เดี๋ยววันนี้จะเดินออกไปตรงนั้นตรงนี้หลวงปู่คะตลอดระยะเวลา หรือตลอดเส้นทางที่แบบหนูไปนะคะ ทุกลมหายใจเข้าออกรวมบุญแผ่บุญนะคะ ส่งเครื่องจักรพรรดิครอบวิมานแก้วและใช้รูปนามของหนูแผ่บุญออกไปได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าคำถามนี้มาจากการครอบวิมานให้ตัวเองหายป่วยหรือเปล่านะคะ ซึ่งถ้าเป็นในเคสนั้นเนี่ยพี่เกดก็จะนึกถึงคลื่นบุญอยู่บ่อยๆนะคะ การครอบหนึ่งครั้งมันอาจจะอยู่ได้สามวันเจ็ดวันหรือเปล่าอันนี้พี่เกดไม่รู้แต่การนึกถึงบ่อยๆคือใจของพี่เกดเนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่ดึงเอาคลื่นดีๆเข้ามาถ้าเราครอบเอาไว้แล้วเราก็ไปทำนู่นทำนี่เราไม่ได้นึกถึงวิมานอันนี้เลยอะค่ะนะคะพี่เกดก็แอบเชื่อว่าพลังบุญมันก็ไม่เข้ามานึกถึงสิ่งใดสิ่งนั้นก็มาที่เราถ้าสมมุติว่าตอนนี้พี่เกดนึกถึงกะเพราไก่นะคะพี่เกดก็จะนึกถึงความจัดจ้านมีความหอมของพริกของกระเทียมของใบกะเพรานะคะเหยาะซีอิ๊ว ใส่ซอสนู่นนี่นั่นผัดมีกลิ่นฉุนๆถ้าพี่เกดนึกถึงกะเพรา ความเป็นกะเพรามันก็เข้ามาในห้วงมโนของพี่เกดแต่ถ้าพี่เกดนึกถึงหลวงปู่นึกถึงวิมานแก้วนะคะพี่เกดก็จะรู้สึกว่ามีพลังบุญของครูบาอาจารย์เนี่ยคุ้มกะลาหัวเราอยู่นั่นเองค่ะเราก็จะรู้สึกได้ว่าโอ้เดี๋ยวฉันจะหายป่วยนะขอให้หายปวดตรงนั้นตรงนี้นะคะจิตมันไม่วอกแวกวุ่นวายไปกับเรื่องอื่นจิตมันวนเวียนอยู่ในเรื่องของคลื่นพลังงานที่ดีหรือคลื่นบุญนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นถ้าถามพี่เกดนะพี่เกดว่าการนึกถึงหลวงปู่บ่อยๆนึกถึงแสงบุญที่มาครอบห้อมล้อมตัวเราบ่อยๆมันก็น่าจะเป็นอะไรที่เจ๋งเจ๋งกว่าการที่แบบเช้ามานึกทีเย็นมานึกอีกทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะระหว่างวันเรื่องของการนึกมันไม่ได้ต้องใช้อะไรเลยใช้ความเคยชินนะคะที่แบบเออครอบวิมานดีกว่าหลวงปู่ข้าแผ่นะคะโมนะคะอันเนี้ยพี่เกดว่าสร้างความเคยชินให้จิตคุ้นชินกับการนึกถึงครูบาอาจารย์การครอบวิมานบ่อยๆก็เป็นการฝึกจิตให้เชี่ยวชาญและชำนาญกับการนึกถึงสิ่งดีๆให้กับตัวเองอย่างน้อยก็น้อมบุญบารมีของครูบาอาจารย์เนี่ยมาอยู่กับตัวเองนั่นเองค่ะไม่แน่ใจว่าจะได้ไอเดียจากคำตอบนี้หรือเปล่านะคะส่วนตัวพี่เกดครอบบ่อยค่ะเพราะทุกครั้งที่ครอบจะเป็นการนึกถึงครูบาอาจารย์และน้อมกำลังดีๆมาเสกปิ๊งๆสร้างความเฮงให้กับตัวเองค่ะสาธุนะคะ